อยู่ๆเด็กผู้หญิงคนนี้ก็กลายเป็นมนุษย์ล่องหนโดยที่เธอไม่รู้ตัวเลย เช้าวันต่อมาเธอไปที่ห้องน้ำเพื่อเตรียมตัว แต่เมื่อเธอมองไม่เห็นตัวเองในกระจกเธอก็ร้องลั่นด้วยความตกใจ ฝาแฝดของเธอได้ยินเสียงกรีดร้องจึงรีบวิ่งมาที่ห้องน้ำ แต่เธอก็มองไม่เห็นน้องและได้ยินแค่เสียงเท่านั้น เด็กหญิงพยายามเอาน้ำสาดหน้าหวังว่าจะทำให้ตัวเองกลับมาเป็นปกติ แต่ก็ไม่เกิดผลใดๆ นั่นทำให้พี่สาวของเธอรู้ว่าเธอได้กลายเป็นมนุษย์ล่องหนจริงๆ เด็กหญิงคนนั้นเป็นนักเรียนที่โด่งดังที่สุดในโรงเรียน และเธอไม่อยากพลาดงานเลี้ยงชุดแฟนซีในวันนั้น แต่เสื้อผ้าอะไรก็ตามที่เธอสวมก็จะกลายเป็นล่องหนไปด้วย เธอจึงขอให้ฝาแฝดไปงานแทนเธอ เธอช่วยแต่งตัวให้พี่สาวและบอกอย่างละเอียดว่าต้องทำตัวยังไงในงาน ขณะอยู่ในงานเด็กหญิงที่ล่องหนก็แอบขโมยชุดหมีจากห้องน้ำชาย แล้วตัดสินใจช่วยพี่สาวทำในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่กล้าทำ เธอแกล้งทำตัวเป็นพี่สาวแล้วไปสารภาพรักกับหนุ่มที่เธอแอบชอบ บังเอิญว่าผู้ชายคนนั้นก็แอบชอบพี่สาวของเธออยู่เหมือนกัน แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อชุดที่ใส่ก็เริ่มกลายเป็นล่องหนตามตัวเธอไป